ลองหลับตาแล้วถามใจตัวเอง ในหนึ่งวัน เราเคยมีใจที่สงบนิ่งจริงๆสักกี่นาที หรือทั้งชีวิตเราอาจไม่เคยรู้จักเลยว่าใจที่เงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงความคิดมันเป็นอย่างไร วันนี้เราจะพาคุณเดินทางจากคลื่นความฟุ้งซ่านที่โถมกระแทกใจทุกวัน ไปจนถึงทะเลใจที่นิ่งสนิท ใสสะอาดจนมองเห็นก้นบึงของจิต นี่คือเส้นทางสู่ฌานหนึ่งถึงฌานสี่ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน และผมจะเล่าให้คุณฟัง แบบที่คุณจะเห็นภาพและอยากลองทำทันที ทำไมฌานจึงเป็นเหมือนประตูอีกบานหนึ่งของชีวิต เราทุกคนมีโลกภายนอกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน โทรศัพท์แจ้งเตือน เสียงรถ เสียงข่าวสาร เสียงความคิดของคนอื่นที่เข้ามาในหัวเรา แม้ไม่ได้ขอ แต่มีอีกโลกหนึ่งอยู่ข้างในที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและเรียกว่า